เฮ้ย patch ใหม่ SUMERU เข้าแล้ว patch ใหม่มีอะไรบ้างไหนดูสิมีตัวละครใหม่ ไงตัวละครใหม่มีตัวละครใหม่นี่ไงตู้ใหม่ตู้ปู่รีรันตู้อาวุธใหม่แน่นอนเราต้องเลือกธนูนะ ไหนๆเมืองใหม่เข้าทีตู้ใหม่เข้าทีทำอะไรครับกดกระชาสิครับรออะไร มา อืมไม่ออก โคเล่ก็ได้มาโค <laughs> ไม่เอาโคเล่ท่าแต่ฟ้า ทำไมโคเล่หน้าตาคุณคุณ ตัวใหม่ไม่ใช่เหรอ อ่าไม่ออกด้วย มาต่อเนื่อง ต่อ พุท โคเล่มาโคเล่โคเล่ แต่ ไม่ใช่โคเล่ เออ โอ้ไม่ออกด้วย เอองั้นพอเก็บเพชรดีกว่า พอละพอ ไม่ง้อเชอะคนเล่เดี๋ยวไปแจกรับแจกในอีเวนต์ในในเรื่องก็ได้ ไหนดูพี่ พี่ไทนาริแล้วหน่อย นั่นมีของมาให้แค่นี้อะพี่พี่ติ๊ก ติ๊กใส่แค่นี้ไปก่อน พาไปเดินเล่นในทีมด้วยดีกว่า ไหน
え、また誰か毒キノコを食べたの？
เสียงก็น่ารักมีหูด้วย หางดุกดิก โอ้โหช้าโคตรนาน แต่เดี๋ยวพี่เขาจะมีไอ้นี่นะหลังจากใช้ skill E พี่ก็จะชาร์จเร็วขึ้นสามทีนะ นี่หนึ่ง สอง สามห้า ไปเลย quest เมืองใหม่กันดีกว่า Let's go โอ้โหอยู่นู่น โอ้โห มันคือเสาไหนมันคือเสาใหม่นี่ไง นี่ตัวเอง ยองยองยอง ไปเฮ้ย ไปโอเค อืม โอ้ ทางไปไหนทางไปไหนพี่โอ้ยเห็ด หืม อะไรเอ่ยนั่นคือ อะไรหมู หมูที่ดอกเห็ดด้วย what the fuck โอเคตามวิญญาณต่อไป ค่อยลอยไปค่อยๆลอยไปไม่รีบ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 เลยไม่รีบเลย โอ้หืม อือฮึ
SUMERU に到着したからには。
พาเวเลอร์มาเล่นด้วยดีกว่า เปลี่ยนไปตัดไม้ด้วย
ほら、バレない。
やるべきことは。正真正銘のお宝だ。
อ๋อ อืมของใหม่อะไรใหม่เต็มไปหมดเลยเว้ย โอ้ ไม่ได้ยินเสียงนี้ตั้งนาน เสียงเตือนโอคุลัส เปิดเตากัน อ่าเปิดแมปแล้ว โหเสา teleport เพียบ ดันใหม่สองดัน โอเค โอเคโอเค หึ อุ้ยอะไร กะหล่ำปีเหรอ มันน่ารักนะ นะ ไปกันทางเปลี่ยนเป็นทับไม้กัน อ่านักเดินทางสีเขียว ไปไหนต่อโอ้คุณรับภาพไม้นี้มันอยู่ไหนที่มันตะลึงอยู่ในแมป ไปไหนแล้วอะ
よし、出発だ。
ไงไงไง อยู่ไหนนี่ What อะไรอะหมีหมีเหรอ อะไรอะตัวอะไรไปดูมัน โจรด้วย โอ้ยเต็มไปหมดเลย ตีแม่ง คือหมีเหรอเราตีได้พอได้ เอ้า เราดรอปเนื้อ มันเหมือนหมูป่าทั่วไปว่างั้น อ๋อใช้อย่างนี้โอเค get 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 นั่นไงนั่นไง อ๋อ ไอ้ต้องหันเมาส์ขึ้นไปด้วยนี่ว่ะ ไม่ไม่ไม่ สนุกอย่างนี้สนุก ไหนโอ้คนละเมื่อกี้อยู่ไหน หันไปทางนี้ปะอยู่ไหนนะ ว้าเหมือนเล่นสไปเดอร์แมน อืม ไม่สนุก มันอยู่ไหนอ่ะนั้นอ่ะ ทางนี้เหรอ อยู่ข้างล่างเหรอหรืออยู่ข้างบน อุ้ย นี่ไงนี่ไง เอ้ยอะ เข้าไปได้ ต้องอ้อมเหรอ เออ หืม Who are you Who you are อ๋อตีได้ด้วยโทษครับ โอ้ นี่เผาไหม้โอ้โห ได้แต่เนื้อเหมือนกันเดี๋ยวมอนประเทศนี้เอ้ย มอนปกติประเทศนี้มันเก่งกันจังอะ อืม อ่าพวกโจรจำป่าจำเขา
冒険
อืม อ๋อ
全力攻撃だ。くらえ。ほっへっはっ。
一応目を覆えば修練満員だよ。キリがない。
燃えろ。ほっへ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 っはっへっはっ。まるで奇跡だ。冒険だ冒険。
อืม ยังเข้าไม่ได้เอาไว้ก่อนตรงนี้กันตรงนี้ โอ้ เออ นี่มัน ปรึกษาทองเอาไม่ใช่ผิดเกม
世界が私を忘れて。大丈夫なの？焦らないでくれ。師匠は物知りだから。
ได้เสียง
師匠が大丈夫と言ったらきっと
โคเล่
大丈夫だ。あ、起きたか？
โคเล่
ああ、よかった。やっと目を覚ましてくれたぜ。ここは、あ、うその、ここはガンダルバー村。最初は SUMERU の学者のこんにちは。えっと、私はコレイ。
อืมพี่ติ๊กก็ใช้อันเนี้ย อันเนี้ยเลยไม่เจอบอสตัวนี้เลยอะ มันอยู่เนี้ย อยู่แถวไหนอะอย่ายังไม่ปลดพื้นที่โอเค อืมงั้นไปเดินหาเดี๋ยว อืม เจียน มีนกคนนั้นด้วย นี่เป็นเจียนอะไร ฟาร์มสมุดหรือฟาร์ม artifact ดัน artifact ใหม่ artifact ใหม่สองชิ้น ลองดูไหมลองดูสักรอบไหม ลองดูสักรอบไปเลย เอาพิติกเวลสี่สิบมาเล่นด้วยนะ ปั๊บคือ อ่าทำชำนาญธาตุ something โอ้ประตูใหม่ อือฮึโคตรเท่ตัวนี้โคตรเท่เลย อ้าอ้าอ้า
雨描き見えないだろ。音が聞こえる。
อ๋อจะตายจะตาย อ่าเอาทีมที่เล่นไม่เป็นมาอ่า อ่า อ๋อ อ๋อ ตัวแบกช่วยหน่อย อ่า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  อ๋อ โอ้อ่าอ่าหยุดเดี๋ยวนี้
試練満員だよ。え、一応目を覆えばせい。ほっ。やっよっ。
อ๋อยิงไม่โดน เออ นาทีที่สิบ ไหนขอขอถ้วยไม้ให้พี่ติ๊กหน่อย เซิร์ฟเซิร์ฟก่อนสักรอบ อืม อืมเกลือ โอเคไปเดินหาไอ้ ไอ้บอสไม้ของพี่ติ๊กต่อ อืม อันนี้ปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ตัวนี้ไม่น่าใช่นะแต่ลองตีดูก่อนสักที เอ่อไม่ใช่แน่ๆแหละอิเล็กโทร นะแต่ลองตีดูดีกว่า นี่อะไร อ่ะ
終わりね。撤収。
直、呪言、律令。
ลงลงมา
音が聞こえる。
อ๋อเหมือนปกติเมื่อกี้มันขึ้นที่ดอกข้างบนก่อน ลงมาเออ เอ้ย เดี๋ยว ลองกดดูก่อนใช่ไหม โอเคไม่ใช่ โอ้เกลือด้วย ไปเดินหาต่อ เอ๊ะทางนี้หรือเปล่าวะ ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
呪言、直。
ขอข้าหน่อยจ้า
終わりね。
ขอข้าหน่อยจ้า
かかれ。
みんながそばにいてくれるわ。
振動の権限、律令。直、律令。
ผ่าเห็ดใหญ่เลยเว้ย เออทางไหนเอ่ย โอ้ ปั๊บนานจัง โอ้โหตัวมันเท่จังอะ ดิ ไหนสักตั้งดิพลังมีอะไรวะ
痛がっちゃいない。
อือฮึ
糸よ、工作せよ。
อ่า
直、呪言、直。
よし、はい、燃えろ。全力攻撃だ。
捕まえた。呪言、律令、呪言。
くらえ。燃えろ。
เอออะไรอ่ะ เฮ้ยมันเรียกลูกมา
律令。
痛がっちゃいない。
ตาย พี่ติ๊ก
根こそぎにしてあげる。
ไปยิงลูกมันทำไม <laughs> เออ เออไปยิงตูมลูกเฉยเลย ยังไงได้มาแล้ว โอเคงั้นก็ฝากที่ตัวนี้ยาวๆแหละ เสียงหลงด้วย ไหนอัพได้ยังได้กี่อันได้สักสองอันอ๋อไม่มีดอกบัว เออ โอเคงั้นเดี๋ยว ผมขอตัวไปฟาร์มไอตัวนี้แล้วก็ไล่เก็บดอกบัวของพี่ติ๊ก สักพักแล้วกันไว้ถ้ามีอะไรน่าสนใจเพิ่มอีกเกมนี้ Genshin Impact เดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่นะครับ โอเค เราไปเจอกันใหม่ part หน้า part หน้าคือเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย